อยู่ออสเตรเลียค่ะ เมื่อคืนนะคะ ดูคลิปชาวจีนทำแตงกวาเกลียวแบบนี้ค่ะ เป็นสลัดแตงกวาเกลียวแล้วน่ากินและทำง่ายก็เลยลองทำดูค่ะ ก็ใช้แตงกวาลูกหนึ่งนะคะ ตัดหัวตัดท้ายและที่สำคัญต้องเอาตะเกียบนะคะ มาประกบข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นหั่น slice ไปเรื่อยๆนะคะ จากหัวจนถึงท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วก็พลิกหัวท้ายสักหน่อยนะคะ แล้วก็หั่นอีกด้านหนึ่งเหมือนด้านที่แล้วค่ะ การใช้ตะเกียบขนาบข้างแตงกวาแบบนี้นะคะ มันจะช่วยเราหั่นแตงกวาไม่สุดผลค่ะ ถ้าหั่นจนสุดเนี่ยแตงกวามันจะขาดแล้วมันจะไม่เป็นเกลียวค่ะ ก็ slice ไปเรื่อยๆ จนครบทั้งสองด้านเรามาลุ้นกันค่ะว่ามันเป็นสำเร็จค่ะ นี่คือครั้งที่สองที่ทำนะคะ สวยกว่าครั้งแรกคิดว่าทำค่อนข้างง่ายนะคะทำครั้งแรกเมื่อคืนนะคะ ก็ได้แบบนี้เหมือนกันแต่ว่าจะสวยน้อยกว่านี้หน่อยนะคะพอทำครั้งที่สองมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำน้ำเกลือค่ะ แช่แตงกวาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ มาทำน้ำซอสกันค่ะ ก็ใช้กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมสับแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำส้มสายชู น้ำตาลนะคะ พริกป่นตามชอบค่ะ ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันงาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมหั่นค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หยิบเอาแตงกวาที่เราไปดองในน้ำเกลือเมื่อกี้นะคะ มาใส่ลงไปแล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ พอน้ำซอสเข้ากับแตงกวาแล้วก็ขอโรยถั่วลิสงอบซะหน่อยค่ะ ตามไทยสไตล์แบบเรานะคะ มันกรุบกรอบอร่อยค่ะทำง่ายด้วยลองดูนะคะ